ไม่อยากไป ยัง
สวัสดีจ้าทุกคนเบิ่งสวนแหวนเลยจ้ะบ่เป็นผักได้จ้ะเขียวนี่หญ้าหญ้าจ้ะหญ้าแหวนบ่มีเวลามาเบิ่งสวน มีแต่หญ้าเต็มสวนเลยแม่นบ่สิดา
เป็นยาเต็ม
หญ้าเต็มว่าซั่นว่าบ่มีเวลาอีหลีจะบอกตรงเฮ็ดงานยาวเลยหกมื้อรักยืนเนี่ย <laughs> ทั้งสวนมันบ่จืดแล้วจ้ะแต่ผลไม้แหวนดกดกปีนี้ พุ่นน่ะ งากองออกไปข้างนอกพุ่นน่ะลูกเฟียสิก หลายอยู่จ้ะ ลูกพีชดกมากปีนี้ ดกจนงากอง ตายแล้วแวนสิหาผักบุ้งจังไดว่าจะแอนว่าสิมาเก็บผักบุ้งจัก ไปกับข้าวจักหน่อยแม่จ้ะ ไม่เห็นหญ้าแล้วก็โอ้ยเบิดคำสิเว้า นี่แหละจ้ะปลาผักบุ้งแหวน ปลาผักบุ้งได้จ้ะนี่ กำลังขึ้นงามเลยแต่ว่าหญ้าหลายหลายผักหอมแม่จ้ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ปีนี้อยู่สวนมันไม่หยังเลยจ้ะ
<laughs>
ฝรั่งหัวหล่อ
ไม่ได้ยาไม่ได้ยาเดียวไปนี่
ฝรั่งบอกมีแต่หญ้าอันเดียวปีนี้ว่าซั่นว่ะ
ไอ้ฝนตกฝนตกฝนตกไปเวลามา
เฮ็ดหยังน่ะ
เวลามีพักฝนตก
เฮ็ดอีหยังน่ะ
นี่แดง
จะทำอะไรใส่ถุงมือน่ะ
ทุกคนทำแดงขึ้น
อ๋อ
แดงสวย กำลังซัด
แตงกับแตงกับโอ้ย แต่ลิโตนนี่จ้ะปีนี้สวนแหวน หัวล่อหัวล่อ เอาจะดึงหญ้าเหรอ
เออนั่นเป็นพิเศษ
โอ้ผักบุ้งแหวนกันหญ้ากันหลายคักจ้ะ
คนไทยอยู่ไส <laughs>
ดูดิมัน
เออนี่เป็นนัก ชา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 ฮัก เออคนไทย ไปเก็บ
เอ๊ะปลาผักบุ้งไหม
ไปเก็บปัดปุงเหรอ
แต่ไม่มีผักบุ้ง
<laughs> มีมี
โอ้
มีแต่ผักขม
ไอเนี่ยเยอะมากเลยไอ้กระดึบกระดึบเนี่ย
แล้วกระดึบกระดึบเป็นแบบนี้
โต๊ะทากไหมจ้ะโต๊ะทากหลายหลาย เก็บผักจังได
ฝรั่งเริ่มเริ่มเริ่มทำสะอาด
ไม่ใช่ฝรั่งลืมทำสะอาดฝรั่งขี้คาน
เออกี่ข้านเออ ส่วนคนไทยทำอะไรอยู่นี่ เนี่ยมีมีนกแถวอันเดียว ผัดปรุงสวย ที่ล่างมีทุกอย่างเป็นเป็นบาร์ ปักศิลาเก็บผัดเขาไหม
บัว
<laughs>
เก็บผักบุ้ง
เก็บผัดปรุงอะน้อยน้อย
เก็บผักบุ้งในป่า
อาทิตย์หน้าฝรั่งมีผักทำสะอาด สตาร์ททำสะอาด ได้ไหมผัดปรุง
ได้
โอ้ สู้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 
ได้ จะสู้อะไรล่ะเก็บผักบุ้งในป่า
<laughs> เป็นแบบนี้
ตายแล้ว
เป็นแบบนี้เป็นแบบไหน ฮ่าฮ่าจะดี โอ้สูงขนาดนี้
สูงอะไรล่ะได้แค่นี้แหละ
และแค่นี้คุณได้คุณเอาอะไร <laughs> คนไทย มาดูมาดูเก็บอะไร ไม่แต่ปานเดียว นี่ทุกคนทุกคน
คน
คนไทยฮ่าฮ่าข้างใน ไม่แต่ป้าไม่เห็นปัดปุง
เก็บผักบุ้งในป่า
เก็บปัดปุงที่ป่า
โอ้ละเงือดไหล มีแต่หญ้า
ไม่แต่ยา
เออนี่แหละเวลาไม่มีเวลามันจะเป็นอย่างนี้แหละ โอ้
เป็นนี้คนไทยกับฝรั่งปล่อยสวนมาทำอะไร
ไม่สวนเป็นป่า
ไอ้ยามี เหตุนานเหตุนานฝนตกฝนตก
โอ้
คนไทยเห็นไหมปัดปุง <laughs> ไม่เห็น บอกสิดาบอกสิดาฮ่าฮ่าแล้ว
ไม่รู้จะหาตรงไหน
เป็นแบบนี้
มันก็ได้แค่นี้
ชาชาฮ่าฮ่าฮ่ามี
มีนั่นแหละแต่ว่า
แต่ยาแต่ยากินกินแรงผมปัดปุงตอนมาขึ้น
อยากกินวิตามินผักบุ้ง
เนี่ย
โอ้กว่าจะได้แต่ละยอด
<laughs>
ลำบากชีวิตขนาดนี้
ไก่อยากกินไก่อยากกิน
คนไทยเลยแหละอยากกิน
ผัดผัดด้วยฝรั่งกิน
ผัดอะไรแค่นี้
อ่ากัดเข้าคำบนให้ไม่ให้เขากินดันดันเขามากินอีก <laughs> เฮียก็ได้เก็บยามาแล้วเก็บเก็บปะปุง
เก็บผัก ไม่รู้จะเก็บตรงไหน จะเก็บผักขม
เร็วเร็วคนไทย
เร็วเลย
มี ปีนี้มีแค่นี้คนทุกคนไม่มีอะไร
มีอะไร
มากระเทศมาขึ้นอันนี้มาขึ้นอันนี้มาขึ้นปีนี้ มาได้ทำอะไร <laughs> คนไทย
ไม่รู้ทำอะไรแล้วค่ะนิดเดียว
นี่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 คนมีเยอะโอเค อันนี้คนมีเยอะโอเคผัดพุง อันนี้ฝรั่งทำหนึ่งครั้งสะอาดโชคดี อันนี้คนเห็นผัดพุง อ่าได้แล้วอ่ะนี่อ่ะโอ้ good
นี่ได้อยู่
good good สวย นี่ทุกคน ลูกพีช นักกระดัก
ดกนะ
นิดเดียวนิดเดียวจบข้างหลัง
ดกนะ
เออฝรั่งใส่ไม้ใส่ไม้ข้างหลังเป็นนักพี่นี่ มีเยอะ เยอะขนาดนี้ ปีนี้เต็มเต็ม นี่ทุกคน คนไทยทำไฟติ้งกับผัดปุ้ง <laughs>
เป็นแบบนี้
ปักศิลา
เอ๊ะ
ได้แล้วไหมผัดปุ้ง
ได้แล้วได้แล้ว นิดเดียว
ได้แล้วจกเดียได้กินมาหนึ่งรอบ
<laughs> ได้กินหนึ่งครั้ง
<laughs>
ก็ได้อยู่
เวลาฝรั่งมีพักฝนตกมาได้ทำอะไร
เวลาทำอะไร
เวลาฝรั่งเห็ดนานแดดมาออก
แดดร้อนนะ
แดดร้อนแต่ไม่มีเวลามา คนไทยเฮ็ดนานไม่มีเวลา อ่ะบอกสิละ
เออ
เฮ็ดนานเฮ็ดนานนะ
แบบนี้เฮ็ดงานมีเวลา
<laughs> เก็บดีๆหาดีๆ ไอ้ฝรั่งกินผัดบุ้ง
หาผักบุ้งในป่าเอาเราอะ
ไม่เป็นไร ได้กินไหม ได้กินโอเค
เออ ได้นิดเดียว ได้แค่นี้
อันนี้มาเป็นนิดเดียว
ได้กำใหญ่อยู่
พอได้พัดลงรอบพอดี
กลับบ้านละจ้ะ ว่าจะมาเก็บผักบุ้งอ่ะนะโอ้ ฝรั่งหัวเราะ สวนมีแต่ป่า จังสิล่ะจ้ะฝนฝนตกยาวอาทิตย์นึงอ่ะ หญ้าขึ้นหลายหลาย และอีกอย่างหนึ่งแหวนกับบ่มีเวลาพร้อมจ้ะ แหวนเฮ็ดงานหกมื้อเนาะจ้ะเนาะ อย่าหยุดพักมื้อเดียวก็บ่มีเวลา เฮ็ดสวนปานใดก็ได้เห็นแบบที่เห็นนี่แหละจ้ะ ไปไปบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ได้หนึ่งถุงผักบุ้ง
ได้หนึ่งถุงก็ต้องไปเลือกออกอีกหญ้าก็เยอะ
<laughs> ได้ไม่ครึ่ง
น่ามีครึ่งอะ
ไป
ดูสวนรอบๆเป็นยังไงบ้าง บ้านเราสันวะ บอกแฟนที่ไปบ้านกันละ
โอ้ย พี่เชื่อ
มึงงาลูกกิ้งกิ้งไงลูกพีช ออกมาหอดถนนพี่นักหลายก้องหมดละจ้ะ หน่วยกับว่างามดอกปีนี้หน่วยน้อยจ้ะบ่หน่วยใหญ่ ปีนี้หน่วยน้อยหนึ่ง หน่วยบ่ใหญ่จ้ะ
ได้ตัวแอปเปิลข้างใน
นู้นน่ะดกจ้ะผลไม้สวนแหวนปีนี้ดกดก หลายหลาย
แอปเปิลอะไรอ่ะ
เยอะปีนี้เยอะมากดกด้วยดกมากด้วย แต่พักกันยางขึ้นรถกลับบ้านแล้วจ้ะ สวนแหวนมันไม่ยางหรอกปีนี้ เฮ็ดก็เจ้าจะมีเวลาไปเก็บบ่ดู
ดูเวียดู มากระเทศ
อืมสวนก็เจ้าคือกันพุ่นน่ะ กระเทศก็งามงามสวนก็เจ้า พุ่นลูกพีชก็หลาย ลูกพีชก็งากองคือกันแล้วก็เจ้าต้นน้อยๆเนอะมื้อนี้
<laughs>
ก็เจ้าก็ดกคือกัน ดกเด้อ
ดกเต็มจนลงข้างล่าง
ต้นเล็กๆว่ะแต่ดกเด้พุ่นน่ะ
นี่กี่ไม้หัก
อืมดกมากเลย เอาฝรั่ง เร็ว
ช้าๆล็อกประตูก่อน
ๆล็อกประตูอยู่สันวะ เร็วเร็ว
ช้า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 
ช้าช้าช้าสั่นนะเร็วเร็ว
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วไปไปละใจบ้านละใจบาย
บายบายขอบคุณครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า
ดูคลิปคนไทยกับฝรั่งบายบาย
บ๊ายบาย